สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หม่าล่า สัญชาติไทยนะครับ ผมเคยดูใน YouTube นะครับ มี ของ ต่างชาติเยอะแยะเลย ราคาแพงมาก แต่ของไทยนี่ก็ราคาถูกลงมาหน่อย แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดมันจะอะไรหรือยังไงผมไม่รู้ครับผมไม่เคย ทาน แต่วันนี้ผมอยากจะลองดู เลยขอจะรีวิวสักหน่อยวันนี้จะไม่ทำแหลกแล้ว วันนี้จะมารีวิวอาหารหน่อย ว่ามันจะเป็นยังไง ดูเลยครับ ดูพร้อมกันเลย เจอแล้วครับ บะหมี่ กึ่งสำเร็จรูป มาดูบรรยากาศในบ้านผมนี่ครับ มืดตึ๊บเลย ไฟไม่มีอะไรไม่มีเลยตอนนี้อยู่ในป่า ตอนนี้อยู่ในป่าครับอยู่ในป่าเลยมีแต่ไฟกับ กล้องแล้วก็ตากล้องคนหนึ่ง แต่อย่าเห็นหน้าเลยเดี๋ยวตกใจ <laughs> อะไรข้างในมีอะไรบ้าง มีช้อนครับ ส้อมมีส้อมมีส้อม อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้นะ น่าจะเป็นเครื่องปรุงนะ น่าจะเป็นเครื่องปรุง มีถ้วย ไอ้นี่คืออะไร ไอ้นี่เราต้องแกะใช่ไหม ต้องแกะปะ ต้องแกะแล้วเทน้ำใส่ปะ ต้องแกะก่อนนะครับโอเคโอเคต้องแกะก่อนแล้วก็เอาใส่ข้างล่างแล้วอันนี้ทับลงไป โอเคเดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนี่ก่อน แกะนี่ก่อน นี่ครับ เราจะเป็นถุงทำความร้อนนะครับไว้ข้างล่างเลย เรียบร้อย อันนี้ ก็ต้องใส่ของก่อนโอ้ย ใส่ของกินก่อน ใส่บะหมี่ กึ่งสำเร็จรูป ถุงเดี๋ยวฝากไว้ที่ก่อนนะเดี๋ยวผมเก็บกลับบ้านไม่ทำลายสภาวะโลกร้อนนะครับ ใส่แล้วบะหมี่ อันนี้อะไร แกะแล้วกัน ช้อนต้องแกะใส่นี่ไหมไม่ต้องแกะครับเอาไว้ข้างนอกก่อนเอาไว้ตัก <laughs> อันนี้น่าเป็นเครื่องปรุงแน่นอนเพราะคงไม่ใช่ถุงความร้อนแล้วล่ะ แกะยังไงเนี่ย โอเค แกะแล้วครับ ผมไม่รู้นะว่าเผ็ดหรือเปล่าต้องลองนะต้องลอง แต่ผมว่าถ้าเกิดราคาประมาณนี้ถ้าเราไปตั้งแคมป์หรือว่า ไม่ได้อยู่ที่บ้านอ่ะก็สามารถจะ ก็พอรับได้ครับแต่ถ้าแพงไปก็ไม่ไหวอ่ะผมว่าเอาตังค์ไปซื้อกินอย่างอื่นดีกว่า นะ อ่ะ มีน้ำมา1 ขวดครับ ใส่เลย เหลือไว้ด้วยเผื่อเวลาเผ็ด เป็นฟองไหม ร้อนหรือยัง ยังไม่ร้อน ต้องรอแค่ไหน เฮ้ยเฮ้ยพองแล้วพองแล้วพองแล้ว พองแล้วพองแล้วเร็วเร็วพองแล้วพองแล้วพองแล้ว พองแล้วอุ้ยควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วเอาใส่เลยใส่เลยครับใส่เลย ปิดปิดปิดยังไงวะเนี่ยอ๋อโอเคปิด เขาบอกว่า15 นาที15 นาทีนะครับ ปิดไว้15 นาที เดี๋ยวมาเจอกัน ครับตอนนี้ก็ได้เวลาครับ15 นาที ตามที่ในคู่มือบอกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันโหยังควันพุ่งอยู่เลย โอ้ควันพุ่งอยู่เลยยังควันพุ่งอยู่เลย เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ อ๋อโหโอ้ยร้อน โอ้โหนี่ครับ สุกแล้วจริงๆสุกจริง สุกจริงครับสุกจริง ขอชิมเลยว่า มันจะคุ้มกับที่ผมจะมารีวิวหรือเปล่า แต่ยังเดือดอยู่เลยอะทำไงวะเนี่ย ปล่อยให้เดือดไปใช่ไหม เดือดไปนะโห สุกแล้วครับสุกแล้วครับ15 นาทีสุกแล้ว แต่ไม่รู้นะว่าถ้าเอามาใส่สักซองหนึ่งมันจะเดือดมันจะสุกหรือเปล่า แต่มันเต็มนะถ้า2 ซองก็เต็มแน่นอนเลย เอาตามนี้แล้วกันเอาแค่ซองเดียวพอ ตามที่ให้มาแล้วกัน ถ้า2 ซองมันจะเต็มแล้วมันคงจะไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมนะ โอเคโอเค ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อย เฮ้ยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย โอเคครับผ่าน ก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้เลยกันแล้วผมขอเวลาไปกินแล้วกันอร่อยหิวด้วยตรงนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ